สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แสงทองมีเดีย Channel ครับ จังหวัดเลย พาคุณผู้ชมมาพบกับบ่อขยายพันธุ์ กบครับ ฟาร์มกบขนาดใหญ่มาตรฐานของวังสะพุง พาพี่น้องมาเยี่ยมชม บ่อกบ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำแล้วก็ถ่ายทอดเทคนิคการเลี้ยงกบ ขยายพันธุ์เพื่อจำหน่าย ขยายพันธุ์เพื่อเลี้ยงนะครับ ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ บ่อเลี้ยงกบขนาดสาม คูณสี่เมตรนะครับ ทำบ่อติดกันประมาณสักห้าบ่อ ห้าถึงสิบ บ่อนะครับ บนพื้นที่ประมาณ สองงานเลยนะครับ พื้นที่ที่เลี้ยงขยายพันธุ์ ขยาย ลูกอ๊อด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะครับ แล้วก็ นำไปสู่การขยายพันธุ์ ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็จำหน่าย ลูกกบขนาดเล็กนะครับ ตัวละหนึ่งบาท ฟาร์ม ทางตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุงครับ แสงทองมีเดีย Channel ครับ แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม จังหวัดเลย มีโอกาสพาพี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มกบครับ พาคุณผู้ชมมาพบกับบ่อกบ มาตรฐาน สวัสดีครับ น้องผู้จัดการครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ น้องผู้จัดการชื่ออะไรครับ
ชื่ออันชื่อฟาร์มก็โอเคฟาร์มอะค่ะ
โอเคฟาร์ม
ค่ะ
เป็นฟาร์มอยู่ที่บ้านอะไรนะครับ
บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ
โนนสมบูรณ์ ตำบล
ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย
ครับ ฟาร์มกบเราตั้งมานานหรือยังครับ
สิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปี
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้จักของ
คนในหมู่บ้านแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
พื้นที่ใกล้เคียง
ค่ะ
เรามีคนที่มาซื้อพันธุ์กบกับเรานี่ จังหวัดต่างจังหวัดพอมีไหมครับ
มีค่ะ ก็มีขอนแก่น
เมื่อก่อน
หนองบัว หนองคาย
เอามากันมากันไกลก็มามากันไกลก็มี
อุดรค่ะมา
เพราะว่าฟาร์มเราเป็นฟาร์มฟาร์มเดิมฟาร์มเก่าที่ทำมานานแล้ว
ค่ะ
ครับ ทำมีทั้งหมดกี่บ่อครับตรงนี้
มีสองที่อยู่ที่นี่มีบ่อเลี้ยงแปดบ่อค่ะ ไม่รวมบ่อแม่พันธุ์
แปดบ่อ
ค่ะ
เรื่องบ่อแม่พันธุ์เยี่ยมชมบ่อหน่อยนะครับ
ค่ะ อยู่ตรงนี้ก็สี่
ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรนะฮะ
อันนี้จะเป็นบ่ออนุบาลอันลูกออสค่ะ
บ่ออนุบาลลูกออสเนี่ย
ค่ะ
เขาอายุได้เท่าไหร่ถึงมาอนุบาลตรงนี้
อันนี้ก็สองอาทิตย์
หลังจากที่ แยกพ่อแม่ออกแล้วก็
แยกพ่อแม่ออกแล้วก็เป็นลูกอ๊อดน้อยอะค่ะ
ก็ก็เริ่มเอา
เอา
ค่อยๆเอามานี่
ค่ะ ค่อยเอามานี่
กี่กี่วันค่อยๆเอาออกจากบ่อที่เขาแม่เขาออกแล้ว
ก็ถ้าเป็นบ่อที่เราไม่ได้ซ่อนไข่ออกมา ก็จะเอาไว้นั่นตลอดเลยนะคะ
อ๋อ
มันก็จะใหญ่ของมันเอง
แสดงว่าพ่อแม่นี่มีอายุเท่าไหร่ครับถึงถึงผสมพันธุ์ได้
หนึ่งถึงสองปีค่ะ
หนึ่งถึงสองปี
ค่ะ
ทั้งทั้งอายุของพ่อของแม่ด้วยพ่อกบแม่กบด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผสมพันธุ์ยังไงครับทีนี้
หลังจากนั้นก็เราก็ดูว่าถ้ามันตัวอันแม่มันไข่ได้ได้ที่ของมันแล้วก็เอามาลงผสมพันธุ์
ครับช่วงช่วงช่วงที่ผสมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ใช้ใช้เวลาตัวผู้กับตัวเมียนี่อยู่อยู่ด้วยกันประมาณเท่าไหร่นะ
ช่วงที่เราจะผสม หนึ่งคืน
หนึ่งคืน
ค่ะ
แล้วก็
ตอนเช้ามันมีไข่เราก็เอาพ่อกับแม่ออกไปไว้บ่อต่างหากแยกบ่อค่ะ
แยกแยกเลย แล้วก็ลูกก็อยู่ตรงนั้นตลอดเลย
ลูกก็อยู่บ่อเก่า ก็
เราใช้ใช้น้ำยังไงครับในการอ่าเพาะเลี้ยง
ก็
ลูกออสขนาดเล็ก
น้ำก็แล้วแต่หมู่บ้านเลยค่ะ ประปาก็ได้ น้ำบาดาลน้ำสระได้หมด
ก็มาพักสักสักกี่วันดี
ก็ถ้าอยากพักก็พักไว้วันสองวันก็ได้ค่ะค่ะ
หนึ่งสองวัน
มันไม่เป็นผลอะไรกับอันนี้หรอกค่ะ
ครับของเรานี่ขายอ่ายังไงนะครับขายอ่าขนาดตัวขนาดตัวเท่าไหร่
ขายจะขายขนาดตัวรุ่นหนึ่งบาทสองบาทสามบาทค่ะ
สองหนึ่งบาทสองบาทสามบาท
ไม่ได้ขายไปถึงกบเป็นโลเพราะว่าขายขายไปให้ลูกค้ารับไปเลี้ยงต่อ
เลี้ยงต่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ส่วนใหญ่เลยล่ะที่เลี้ยงมา
เออไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะเอาขายให้แม่ค้าไปจำหน่าย
ไม่ค่ะ ค่ะ ขายจะเป็นตัวบาทสองบาทสามบาท
ครับเรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะไหมครับที่นี่
ก็มีเยอะอยู่ค่ะ
ขอดูขอดูบ่อ
ดูเลยค่ะ
ไปเปิดบ่อให้ดูหน่อยครับ
อันนี้แม่พันธุ์
ไหนแม่พันธุ์แม่พันธุ์
โอ้อันนี้
อันนี้พ่อพันธุ์
อันนี้น่าจะเป็นพ่อที่เหลืออยู่
อันนี้พ่อพันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์ค่ะ
อันไหนฮะแม่พันธุ์
อันนี้แม่พันธุ์
แม่แม่พันธุ์นี่
จะอ้วน
อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
แม่พันธุ์หนึ่งถึงสองปีค่ะ
หนึ่งถึงสองปี
ค่ะ
ส่วนใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็จะเก็บไว้เพื่อที่จะขยายต่อ
ใช่ค่ะ
เราราคาราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราขายยังไงครับ
ถ้าแม่พันธุ์จะขายอยู่ที่ตัวละสามร้อย
แม่พันธุ์หนึ่งตัวน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
หนึ่งตัว ไม่ไม่ได้ดูที่น้ำหนักค่ะ ต่อตัวเลย ว่าต่อตัวเลย
อ่า สามารถที่เอาไปแล้วพร้อมผสมได้เลย
ใช่ค่ะ
ได้ซ้ำไปพร้อมผสมเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วตัวผู้ขายยังไงครับ
ถ้าตัวผู้ก็จะขายเป็นคู่กับตัวแม่ตัวเมียตัวแม่ก็คือว่าห้าร้อย
ตัวเมีย โอ้ ขายเป็นคู่เลยห้าร้อยเลย
ค่ะ ห้าร้อยถ้าตัวแม่นี่ก็สามร้อย
อ่ากรณีนี้เราเราพร้อมที่จะขยายพันธุ์พร้อมที่จะผสมเลยไหมเวลาเราเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเนี่ย
พร้อมเลยค่ะ ก็คือว่า
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ต้องการอย่างนั้น
ลูกค้าที่ต้องการนี่เราจะบอกเลยว่ากบแม่พันธุ์ที่เราขายไปนี่คือว่ายังไม่ได้ใช้งานไม่ไม่ผ่านการเพาะ
เป็นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สาวเลย
เป็น ใช่ค่ะ
บ่าวเลยทั้งคู่เลย
ถ้าถ้าเราลงแล้วเราจะไม่ขายให้ลูกค้า
อ๋อถ้าเราขยายพันธุ์ให้ลูกออสแล้วเราจะไม่ขายให้พ่อลูกค้า
ใช่ค่ะ มันจะเป็นการแบบว่ายังไง
ตอนนี้เรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่าวสาวเยอะไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มีเยอะอยู่ค่ะ
อืม
เพราะว่าอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่อีกที่นึง
อืมมีมีขยายบ่อไปข้างนอกอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ขยายไปสองที่
ชื่อบ่อเราก็คือชื่อ
โอเคฟาร์มค่ะ
โอเคฟาร์ม
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้จักของของพี่น้องจังหวัดเลยอยู่แล้ว
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดห้าหกห้าเก้าสองสองแปดเก้าค่ะ
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์
ตำบล
หนองยาป้อง
หนองยาปล่องใกล้ๆนี้เองเขตทางเมืองเลยพี่น้องทางอุดรก็ยังมารับที่นี่
ค่ะ ค่ะ มาค่ะ เมื่อวานนี้ก็มาเอาแม่พันธุ์
อ๋อ
มาเอาแม่พันธุ์ไปหลายคู่อยู่ค่ะ
ลูกค้าเดิม
ลูกค้าเดิม
ลูกค้าที่เคยมาเอาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
หนึ่ง ตอนนี้บ่อบ่อที่เราขยายพันธุ์ลูกออสมานะมีทั้งหมดกี่บ่อนะครับ
อยู่ที่นี่แปดบ่อค่ะ
แปดบ่อ
ค่ะ อยู่ที่นู่นจะสิบเอ็ดบ่อ
สิบเอ็ดบ่อตรงนั้นมีเนื้อที่เยอะกว่า
เนื้อที่เยอะกว่าค่ะ
จริงๆแล้วเราหลังจากที่ผสมพันธุ์เสร็จแล้วเราเอาพ่อแม่ กบออกจากบ่อแล้วเนี่ย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่เราถึงจะ ย้ายบ่อหรือว่าเราใช้บ่อเดิมที่แม่เขาออกไข่เลย
ใช้บ่อเดิมเลย ถ้าบ่อเรา เรามีพออะค่ะ เพียงพอก็ใช้บ่อเดิมเลย
ก็แสดงว่าถ้าใครที่จะเอาไปทำขยายพันธุ์เนี่ยก็ต้องเตรียมบ่อไว้เยอะๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะบ่อหนึ่งบ่อต่อพ่อแม่หนึ่งคู่แล้วก็พอออกลูกแล้วก็ย้ายออก
ค่ะ
ย้ายออกแล้วมาพักแล้วแล้ว ช่วงระยะกี่วันกี่เดือนเขาถึงจะพร้อมผสมครั้งที่สองเขา
อันหมายถึงพ่อกับแม่เหรอคะ
พ่อกับแม่ที่เขาออกลูกได้ครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สองเขาใช้เวลาเท่าไหร่
อยู่อยู่ที่นี่ก็อันจะเว้นสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เอง
ค่ะ สองอาทิตย์
ก็ก็พร้อมที่จะเอาเข้าไปผสมอีกได้เลยเหรอ
เพราะว่า ค่ะเพราะว่าเราจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
อืม
มันมีหลายแม่หลายพ่อ
เพราะว่าเรามีเรามีหลายคู่
ค่ะ
พ่อแม่เยอะมากว่างั้นเถอะอืม
ค่ะ
อันนี้เป็นบ่ออายุอายุเท่าไหร่ครับตรงนี้
อันนี้ อันนี้ประมาณอัน ประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์นะคะ ประมาณเดือนนึงค่ะ
อืมอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งละ
ค่ะ
อืมบ่อขนาดความกว้างเท่าไหร่นะครับตรงนี้ สามคูณสี่ไหม
น่าจะสามคูณสี่อะค่ะ
สามคูณสี่แล้วทีนี้บ่อหนึ่งเนี่ยเรา เราใช้พ่อแม่พันธุ์ที่เขาที่เขาออกลูกอะ ประมาณกี่ตัวถึงถึงได้ได้ได้เต็มบ่อขนาดนี้
ประมาณอันยี่สิบห้าคู่
ต่อหนึ่งบ่อนี่เหรอ
ค่ะ ยี่สิบห้าคู่
แสดงว่ายี่สิบห้าคู่เนี่ย ตอนที่ออกลูกตอนแรกนี่เราเอายี่สิบห้าคู่มาไว้ตรงนี้เลยไหม
ใช่ค่ะใส่
แล้วก็เอาแล้วก็เอาพ่อแม่ออกให้หมดเลยแล้วก็ประมาณกี่ตัวครับบ่อหนึ่งเนี่ยตอนนี้
ด้วยกันเลย ใช่ ประมาณกี่ตัวนี่ไม่ได้คำนวณเลยค่ะ แต่ว่าก็ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณที่เห็น
ประมาณประมาณ
ประมาณที่เห็นแล้วก็ ก็
พี่ไม่รู้จะประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ใช่ค่ะ
กี่พันเนาะกี่พันตัวเอาบ่อนี้
ประมาณ ประมาณเอาสี่ สี่พันแล้วกันค่ะ
สี่พันสี่พันสี่พันแล้วก็มีทั้งหมดอยู่นี่แปดบ่อ
ค่ะ ค่ะ
อยู่นู่นอีก
อยู่นู่นสิบเอ็ดบ่อ
สิบกว่าบ่อ
สิบเอ็ดบ่อ
อืม อ่าอันนี้เขาอยู่อายุประมาณเท่าไหร่นะครับที่ที่ดูเมื่อกี้เนี่ย
อันเมื่อกี้นี้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือน
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันค่ะ
หนึ่งเดือนนี่เราขายตัวละ
ตัวละหนึ่งบาท
ถ้าสองเดือนล่ะ
สองเดือนไปก็เริ่มสองบาทสามบาทแล้วค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินสามเดือนก็เราก็ออกหมดเลย
ใช่ค่ะ
ขายหมดเลย
ค่ะ ขายหมดแล้วก็เพาะ เพาะ เพาะติดต่อกันเลยอะค่ะ แบบว่า
มีคนจองอยู่แล้ว
ค่ะ มันจะมีคนมาเอาเรื่อยๆ
อืม
ซื้อเรื่อย
ก็พ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเราอยู่เนี่ยเยอะไหม
ๆ อยู่นี่ก็หลายคู่อะค่ะ
ประมาณกี่คู่ครับเยอะไหม
ประมาณก็ หกสิบเจ็ดสิบคู่
หกสิบเจ็ดสิบคู่เลยเหรอ
ค่ะเพราะว่ามันจะมีบ่อตรงนั้นด้วยไง กลมๆนั่นน่ะ
ตรงไหนครับขอไปชมหน่อยครับขอไปชมหน่อยครับ
แม่มัน ไปดูเลยค่ะ แกค่ะ ประมาณ
อืมประมาณหกสิบเจ็ดสิบคู่เลย
ค่ะ
แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เราก็จะคัดไว้ทุกปีเลยใช่ไหมครับ
แกขายหมดแล้วอ่ะ เอาไปเมื่อวานนี้หมดเลย
อืม ขายหมดแล้วเหรอ
ค่ะ เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เมื่อวานลูกค้าอุดรมาเอา
เอาขอชมหน่อยฮะขอชมหน่อย
เนี่ยค่ะ
โอ้โหอันนี้เราขายคู่ละห้าร้อยเลยเนี่ย
อันนี้ตัวละสามร้อย ถ้าขายกับตัวผู้ก็คู่ละห้าร้อย
คู่ละห้าร้อย
ค่ะ
อันนี้เราเราเราเอาไปแล้วเราพร้อมผสมเลยไหม
พร้อมผสมเลยค่ะ เมื่อวานลูกค้าอุดรมาเอาไปก็นี่แหละ
อืม
ไข่นั่นแหละ
อืม
ตอนแรกเป็น
พร้อมผสมเลย
ค่ะ
อืม อันนี้ก็จะเป็นที่พักของไอ้อะไรนะ
อันนี้ก็คืออันนี่แหละค่ะพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนุ่มไหม
ค่ะ
หนุ่มๆอยู่ไหมยังไม่พร้อม
ยังอันนี้แม่ค่ะ
ยังไม่ถึงปีอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ค่ะหนึ่งปี
หนึ่งปี
ค่ะ นี่ไงจะมี
แสดงว่าตัวนี้ก็พร้อมพร้อมผสมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
อืม
พร้อมแล้ว
พร้อมจำหน่ายแต่ส่วนเราส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่าไหร่
ค่ะ
เราจะผลิตลูกอย่างเดียว
เน้นลูก
เน้นลูกเพราะว่าลูกเนี่ยก็คือเราก็ไม่เน้นเรื่องของการขายอ่า
เน้นขายลูก
ให้แม่ค้าไปชั่งกิโลขายตามตลาดเราเน้นขายผลิตลูก
ค่ะ ค่ะ
ผลิตลูกกบ
ผลิต ตัวละหนึ่งบาท สองบาท สามบาท
สามขนาดก็ไม่เกินสามเดือนก็หมด
สามขนาด ค่ะ
ทุกทีใช่ไหมประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาฝากช่วงท้ายนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับน้อง น้องอะไรนะครับ
น้องนิด
น้องนิดนะครับน้องนิดฟาร์มโอเคฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
บ้านโนนสมบูรณ์
ตำบลหนองยะป้อง
หนองหญ้าปล้อง
อำเภอวังสะพุง
อำเภอวังสะพุงโนนสมบูรณ์นี่มีกี่หมู่เนี่ยหมู่ที่หนึ่งใช่ไหมหมู่ตรงนี้
อันนี้หมู่นี้สิบเอ็ดค่ะ
หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับตรงทางเข้าจากสี่แยกวังสะพุง
ค่ะ
อุดรกิโลเมตรที่เท่าไหร่ไม่รู้ตรงนี้จากสี่แยกวังสะพุงอุดรมาที่นี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ แต่มันจะห่างจากสี่แยกอุดรมาประมาณเจ็ดโลค่ะ
เจ็ดกิโลจากจากสี่แยกวังสะพุงมาเจ็ดกิโลก่อนถึงอุดรนะครับตอนนี้เอาฝากเบอร์โทรอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ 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 ถนน ถนนเลยอุดร เบอร์โทรศูนย์แปดห้าหกห้าเก้าสองสองแปดเก้าค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับน้องนิดนะครับมีโอกาสได้มาชม
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นการเผยแพร่เป็นการประชาสัมพันธ์ฟาร์มเราด้วยนะครับโอเคฟาร์มทาง
ค่ะ
บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอวังสะพุงนะครับขอบคุณสำหรับน้องนิดด้วยนะครับเจ้าของฟาร์ม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้ด้วยนะครับ กานต์แสงทองมีเดียChannel ครับทาง YouTube นะครับฝากกดติดตามทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์วังสะพุงด้วยครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ